วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำแรนดอมกันดีกว่า มาถามพี่ไพ่กันดีกว่าว่า คนที่คุณคิดถึงหรือว่าคนที่คุณกำลังคบ หรือว่าคนที่คุณกำลัง กำลังเล็งๆไว้นะ เขาคิดยังไงกับเรานะคะ เราก็อยากรู้เนาะว่าคนในใจของเราอะเขาคิดยังไงกับเรานะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ไพ่กันดีกว่านะคะว่าวันนี้พี่ไพ่จะจะตอบว่ายังไง ให้คำตอบว่ายังไงนะทุกคนคะ ดูอ่า แรนดอมนี้จะเป็นแรนดอมโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจง ว่าเป็นใครนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อันไหนดีๆก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปส่องใจเขาดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้ เขาคิดยังไงกับเรานะ เพราะเย็นชา เพราะชาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ไพ่กันเลยค่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ส่องใจเขานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้คำทำนายนี้นะคะ ตรงและแม่นยำด้วยเถิดนะคะ อาจจะแม่นยำสำหรับบางท่านนะคะ ที่ energy ตรงนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอเปิดมาก่อนสามใบ เขาคิดยังไงกับเรานะจ๊ะ คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ มีคนเข้าหาเยอะแยะนะทุกคนนะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ก็มีคนมารักมาชอบนะคะ เขากับคุณเนี่ยอาจจะเจอกันด้วยเหตุบังเอิญ หรือด้วย ด้วย เอ่อ สถานการณ์บางอย่างที่บางท่านก็เจอกันแบบปุบปับนะคะ อยู่ดีๆก็เจอกันนะคะ อุบัติเหตุรัก หรืออาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีคนหมายปองเยอะแยะเลยนะ อาจจะเป็นไปได้นะ คนที่มีหน้าตาทางสังคม หน้าตาทางโลกโซเชียลนะคะ มี มีหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะนะทุกคนนะ คนคนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเจ้าเสน่ห์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นนะ เขา คิดยังไงกับเรานะคะ เป็นไปได้นะทุกคนนะ judgment ขึ้นมา มัน มันเหมือนกับเป็น พรหมลิขิต เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่า ว่ายังไงกันแน่นะทุกคนนะ ทุกคนก็คงสงสัยเหมือนหวานไหมล่ะ <laughs> หนึ่ง เขาคิดยังไงกับเราคะ เขาก็มองเราไม่ธรรมดาเหมือนกันนะทุกคนนะ เขาก็มองคุณผู้ฟังไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ มองว่า <giggles> ว้าย ว้าย ทุกคน เขาก็มองว่าผู้ที่เข้ามาดูไลฟ์เนี้ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน เขาก็มองว่าคุณก็มีของดีของคุณเหมือนกันนะคะ เขาก็เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่ง คุณก็มี ก็เป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งนะคะ ก็มีคนเข้าหาเขานะ เขาก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าลังเลใจว่า คุณผู้ฟังเนี่ยมีใครหรือยังนะคะ มีใครที่คุยไว้หรือยังนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มองกันไกล เป็นคนที่ดูแบบ หยิ่งๆอะ ดูแบบ ยังไงอะ เป็น เป็นคนที่ดูภายนอกอะ รู้สึกว่า ทำงานเก่งนะ ทำงานเก่ง เป็นคนที่กล้าแสดงออก เป็น เป็นสาวมั่นน่ะทุกคน เป็นสาวมั่น เป็น working woman น่ะ เป็นคนที่พูด เป็นคนที่หนักแน่นน่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่งอะแล้วกัน เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นสาวๆที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วเขาอ่ะ เขาจะดีพอสำหรับคุณไหม อันนี้คือในความคิดของเขา เขาประหม่า ตอนนี้เขาประหม่านะ มันจะมี ถึงเขาจะเป็นคนหน้าตาดีอะ แต่เขาลึกๆแล้วอะ เขาประหม่านะ เขามาเจอคุณผู้ฟังอะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณผู้ฟังก็ดูแบบเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงนะ มีกำแพงในตัวเองนะ แต่เขาก็อยากที่จะมามอบความรักให้ เขาก็มีใจให้คุณผู้ฟังนะ เขาก็อยากที่จะเข้ามาจีบนะ คุณผู้ฟัง ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะ เขาเข้ามาจีบจริงๆ หรือเขาเข้ามาพูดคุยอ่ะ เขาจะไม่เสียเซลล์ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะทำ ทำการบ้านมาอย่างดีนะ ถ้าเขาจะเข้ามาหา เข้ามาหาคุณผู้ฟังอย่างเงี้ย เขาจะต้องทำ ทำการบ้านมาดีระดับหนึ่ง เขาจะต้องดูรู้ก่อนว่าคุณผู้ฟังชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบแนวไหนนะคะ ความคิดเห็นตรงกันหรือเปล่า เขาจะแอบสังเกตการณ์ของเขาอยู่ โดยที่เราไม่รู้นะคะ โดยที่เราไม่รู้นะ คนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาเลยอ่ะ เขาจะเข้ามาแบบกระทันหัน เข้ามาชนิดที่ว่าเราตั้งตัวไม่ทัน เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดมาแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าเขาจะเข้ามาหาคุณ เขาต้องบุ๊บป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 ุ๊บ จะต้องมี มีแบบชั้นมีเชิง มี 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 มีเหมือนว่ามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะที่รองรับไว้ที่ทำไม่ทำให้ตัวของเขาอะเสียเซลล์นะ คนคนนี้จะเป็นคนแบบนี้นะคะ เขามองว่าคุณ คุณ คุณแจ๋วอะ คุณเด็ดอะนะคะ คุณก็มีของดีของคุณอย่างเงี้ย เออ ใครที่เข้ามาหาคุณไม่ง่ายเลยนะ เหมือน เหมือนคุณที่เป็นคนที่ ไม่เปิดใจให้ใครง่าย แต่มีคนเข้าหา มีคนเข้าหาเยอะนะ แต่เป็นคนที่ ไม่ได้ไปคุยกับใครเล่นๆน่ะ ไม่ได้ไปคุยกับใครเล่นๆ ไม่ จะลงลึกไปทางทำงานเก่งมากกว่า เขามองคุณเป็นคนอย่างนั้นนะคะ บางท่านก็รู้จักกันแล้วนะคะ รู้จักกันทางโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยแหละ หรือบางท่านก็อาจจะ พบกันแบบโดยบังเอิญอุบัติเหตุรักอะไรประมาณนี้นะคะนะเป็นบางท่านเป็นบางรายนะคะ ที่ที่เข้ามารับมามาฟังมาชมนะคะ เขาก็มองคุณ เขาก็มองคุณเป็นตัวแม่ตัวมัมเหมือนกันนะว่าคุณก็หน้าตาดี ต้องมีคนที่เข้ามาต่อคิวขายขนมจีบให้คุณเยอะแน่ๆเลย เห็นแบบนี้นะคะ สวยรวยเก่งนะคะ ครบเครื่องทำงานเก่งนะคะ มี inspiration เป็นของตัวเอง มีแบบแผน มีแนวความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเขาจะเข้ามาเนี่ย เขาแอบนะ ตอนนี้เขาแอบสังเกตการณ์คุณนะ เขาแอบ แอบมองคุณนะคะ แอบสังเกตพฤติกรรมคุณ แอบสังเกตพฤติกรรมคุณว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ หรือเข้ามาแอบส่องแอบมองในสื่อโซเชียลมีเดียของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เขาอาจจะตีเนียนเข้ามานะ เข้ามาดูว่า เอ่อ คุณชอบอะไรนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้แหละ อ่ะ บางท่านอาจจะได้ข้อความจากเขานะคะ อาจจะได้ข้อความจากเขานะคะ เหมือนจะแบบว่า เหมือนจะเข้าหาทาง ทางงาน หรือว่า หวันคิดว่าน่าจะเป็นทาง ทางงานน่ะ พวกคุณจะดีลกันในเรื่อง อาจจะโซเชียลมีเดียอาจจะแบบ เหมือนแบบว่า เข้ามา เข้ามาแบบว่า เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เธอไลฟ์สดไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือเธอ ฉันไม่เห็นเธอมาพักนึงแล้วนะ ทำไมเธอ เธอไม่ลงคลิปหรือว่าลงอะไรมั่งเลย อะไรอย่างเงี้ย มันจะเข้ามา เขาจะเข้ามาทักในเชิงประมาณนี้นะคะ เหมือน เหมือนเอา เอา เอาหน้าที่การงานมาแบบบังหน้าเพื่อเข้าหาคุณอะไรประมาณเนี้ย เออ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจังใน ในเรื่องของการงาน หรือว่าจริงจังในเรื่องของ ถ้าคุณได้สนใจอะไรบางอย่าง คุณจะให้ความสำคัญ สำคัญกับตรงตรงนั้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตัวคุณจะค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อืม เขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เขาจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าถามว่าเขาสนใจในตัวคุณไหม หวันออกแนวปลื้ม ปลื้ม ต่างคนต่างปลื้ม คุณก็ปลื้มเขานะคะ เขาก็ปลื้มคุณ แต่ด้วยความที่ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดูเชิงก่อนนะคะว่า คุณน่ะชอบเขาไป เหมือนกันไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงฟังต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงกดผ่านได้เลยนะทุกคนนะ อันนี้ energy สำหรับคนที่ อ่า แอบด้อมๆมองๆกันไว้นะคะ จะเปิดเผยความในใจนะ ก็เอ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าเธออะคิดยังไงนะคะ เธอคิดยังไงกับเรานะ เราต้องให้เธอมั่นใจก่อนว่าเธอมีใจให้กับเราจริงๆ ถ้า ถ้า ถ้ารู้แล้วว่ามั่นใจว่าเธอมีใจให้กับเราจริงๆอะ คนคนนี้เข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วเขาจะมาหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณเลยนะคะ ขอต่ออีกห้าใบค่ะ Energy ดีนะ จะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา อุ๊ย เขาปลื้มเราเฉยเลย นะคะ เขาปลื้มเราเฉยเลย เขามองว่าเรามี มี เป็น เป็นคนเก่งคนหนึ่งในสายตาเขาอะทุกคนค่ะ เป็นคนเก่งในสายตาเขาอะ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงเด็ดขาดนะคะ มั่นคงเด็ดขาด พูดคำไหนคำนั้น นะคะ ไม่ชอบคนพูดเล่นนะ ห้าใบ แอบส่องจริงๆด้วย ให้แอบส่องขึ้นมาแอบส่องจริงๆด้วยทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเขาหวั่นว่าถ้าถ้าเขารู้นะว่า สมมุติอะ คุณโพสอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย เป็นในใน ให้เขารู้ว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย หวั่นว่าเขาอะ เขาเข้ามาส่องแล้วเขา เนี่ย เข้ามาส่อง เนี่ย โอ้ย น่ารัก นะคะ น่ารักมากๆเลย แอบส่องแอบมองนะ คุณสวยอะ แอบส่องแอบมองคุณสวย สวยมองได้ไม่เบื่อ มองไม่เบื่อนะคะ สวยชอบมอง ชอบดูเวลาคุณทำงาน ชอบดูเวลาคุณทำอะไร นะคะ อืม ถ้าคนคนนี้เขา เขา เขารู้ว่าเป็นเขานะ หวั่นว่าเขาเข้ามาจีบคุณแน่นอนเลย เนี่ยมันขึ้นมาควีนหมดเลยอะ ควีน ควีนถือไม้ ควีนถ้วย อุ้ย ควีนคัพนะ ควีนเหรียญ ควีน โอ้ย ควีนทั้งนั้นน่ะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งในใจ เอาอะไรอีก เพียงแต่ว่ายังกัก ยังมีชั้นเชิง ยังไม่รู้ว่าคุณชอบเขา และเขาก็ชอบคุณต่างฝ่ายต่าง เหมือนกับว่า แอบเล็งๆกันอยู่อะ แต่ยังไม่ได้เปิดเผยแบบ ยังไม่ได้บอกชัดเจน อาจจะแบบ อาจจะมีโพสต์บ้าง โพสต์ถึงบ้าง แต่เขาบางทีเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นเขาหรือเปล่า เขาก็นึกว่าคุณเนี่ยมีคนเข้ามาจีบเยอะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วย ด้วยหน้าตา ด้วยเสน่ห์อะไรต่างๆ ที่ ที่ ที่คุณมีอะนะ เออ เขาก็เลยแบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ได้แต่ด้อม ได้แต่ด้อมด้อมมองมองเป็นสายส่องสายสืบ อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเด็กกว่า คนคนนี้นะ ชายหนุ่ม ชายหนุ่มเด็กกว่า แอบชอบ แอบชอบพี่สาว พี่สาวทำงานเก่ง พี่สาวสวย พี่สาวดูแลตัวเองได้ พี่สาวต้องมีคนชอบเยอะๆแน่ๆเลย ได้แต่มอง มองคลิปเดิมๆ เมื่อไม่เห็นเธอไลฟ์หรือเพื่อ เมื่อไม่เห็นเธอโพสต์อะไรอย่างเงี้ยในสื่อโซเชียลอย่างเงี้ย จะเริ่มละ จะเริ่มเข้ามาแอบดูแล้วว่า อุ๊ย อยากจะทักไปจังเลย แต่ไม่ดีกว่า เหมือนเก็บข้อความนั้นไว้ เหมือน เอ้ย จะเปิดตัวจะดีปะวะ หรือยังไงนะคะ หรือจะเข้าไป หรือยังไงดี หรืออย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบลูกล่อลูกชนน่ะ คนคนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ที่เข้ามาดูนะ พี่สาวทั้งหลายนะคะ พี่สาวทั้งหลายก็เหมือน ก็ ก็ในๆแล้วกันว่า น้องชาย ฉันสนใจน้องชายอยู่นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อให้รู้ว่า เออ เราสนใจคนคนนั้นคือเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้หัวใจบาน หัวใจฟู ไม่ใช่หัวใจบาน หัวใจฟูฟ่องละอองฟิว โทษนะคะ หัวใจฟูฟ่องละอองฟิวว่าเป็นเขานะ เขาก็แอบปลื้มพี่สาวนะคะ แอบปลื้มนะ นะคะ เอาเป็นว่าคลิปคลิปเนี้ย คน คู่เนี้ย คือมีใจ มีใจให้กันทั้งคู่นะคะ มีใจให้กันทั้งคู่ ต่างคนต่าง ต่างกักอะ ต่างคนต่างแบบ ไม่ ไม่ยอมเปิดเผย เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง เหมือน ไม่ใช่ว่าเปิด เออ ไม่ ไม่ยอมแบบ เธอบอกก่อนสิ ฉันบอกก่อนสิ เธอบอกก่อนสิ ฉันบอกก่อนสิ อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ด้วย ถ้าเกิดว่าเรา เรา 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 เราโพสอะไรที่แบบเหมือน เหมือน เหมือน ให้เครดิตนิดนึงว่า เอ้ย น่าจะเป็นเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาทักมาเลยนะ เร็วๆนี้เขาทักมาเลยนะ ทุกคนขา เขาเตรียมตัวเลยนะ เออ เพราะว่าคนคนนี้เขา เขาก็ดูเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คนคนนี้ เขาดูเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง เราใน ใน ในที่เขาเห็นน่ะ เขาก็ดูเลยว่าเราเป็นคนยังไงนะ เขาก็แอบสืบแอบส่องแอบดูแอบเกาะติดสถานการณ์นะคะ สิ่งรอบข้างรอบตัวของเรานะทุกคนนะ นะคะ เอาเป็นว่า ก็ แม่เสือสาวอะเนาะ มี มีเธออยู่ในสี่ห้องหัวใจเป็นควีนหมดเลยอะ เหมือนเขาจะแอบปลื้มมากๆเลยอะ แต่เขาก็เป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกนะ เขาเห็นเราแบบเหมือนปลื้มอะ ปลื้มแบบ เธอสวย เธอเก่ง เธอรวย เธอแบบ เธอเป็นนางพญา เธอ เธอดูแลตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่า อยากให้คุณเปย์เขานะ ไม่ใช่นะ เขาต่างหากล่ะที่อยากมาเปย์คุณน่ะ อยากแบบ หืม พี่สาวแบบอยากมาดูแล อยากมาเทคแคร์อะไรประมาณเนี้ย เออ คุณก็คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะ เท่าที่หวันเห็นน่ะ นะคะ คุณก็ไม่ธรรมดา คุณก็มีของของคุณ คุณก็มีเสน่ห์ของคุณที่แพรวพราวที่ทำให้มัดใจคนคนนี้ได้ ทั้งๆที่คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเลยนะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเลยนะ แต่เขาก็ แต่คุณน่ะ ก็เหมือนกับพรหมลิขิตอะเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ที่ทำให้คุณทั้งสองคนมาเจอกันด้วยความ เอ๊ะ ความบังเอิญ อะไรอย่างเงี้ย และทำให้รู้สึกว่าเจอปุ๊บ อุ๊ย รู้สึกว่าเคมีมันตรงกันนะ มันเข้ากันนะ อะไรอย่างเงี้ย นะ บางท่านก็เคย เคยคุยกัน สองสาม คำนะ คุยกันทาง ผ่านทาง ผ่านทางข้อความนะ เขาก็ดูข้อความเดิมๆ พิมพ์ลบ พิมพ์ลบ บางท่านนะ ผู้ชายนะ อาจจะพิมพ์ลบ พิมพ์ลบ ไม่อยากจะส่งมา ดูเชิง ดู ดูลาดเลาไว้ก่อนนะ แต่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกัน กันเยอะเท่าไหร่นะคะ หรือมามาหายหาย มามาหายหาย อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เราแบบรู้สึกว่าเขายังไงกับเรากันแน่นะคะ เอาเป็นว่าเขารู้สึกปลื้ม ปลื้มเราอย่างนี้ดีกว่านะ ในเรื่องของการสานสัมพันธ์ต่อนั้นนะ ต้องรอดู ต้องดูกันยาวๆไปก่อนว่า ต้องศึกษานิสัยใจคอกันนะคะว่า จริงๆแล้วเป็นยังไงนะ แต่อยากให้รู้ไว้เลยว่าคลิปคลิปนี้คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาก็มีใจให้กับคุณ เขาก็สนใจคุณนะคะ เขามอง เขามองเขาปลื้มคุณนะ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ปลื้มมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงก็นะคะ คอมเมนต์มาบอกหวานได้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สุขสมหวังกันหรือยังนะ ลองโพสต์ ลองโพสต์ลอยๆ ลองโพสต์แบบให้เจาะจงว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบ ว่าเขาแบบอุ๊ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอาจจะมีแบบว่า แอบไป ไปนอนฝันนอนคิด เก็บไปนอนคิด อุ๊ย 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 อะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะมีการ ถามไถ่ ถามไถ่พี่สาวเป็นยังไงบ้าง นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะ เพิ่มความกล้าให้เขาในการที่จะทักคุณเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สุขสมหวังกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย